ครับสอนการใช้งานตู้เซฟ leeco รุ่น 700L นะครับ ตัวนี้ต้องการเปลี่ยนรหัสเป็นเบอร์เดียวนะครับ ก่อนอื่นเราต้องตั้งรหัสเป็นเบอร์เดิมก่อน ตัวนี้รหัสเบอร์เดิมถูกเซตเป็นเบอร์ 74 นะครับ เราต้องมาตั้งที่ขีดนี้ที่ 74 นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดตู้ให้ได้ก่อน นะครับ พอเปิดตู้ได้นะครับ เราก็มาเซตที่ตรงนี้ที่ขีดตรงนี้นะครับ ที่เบอร์ 74 หมุนให้ครบ 4 รอบครับ ตัวนี้ของเดิมเขาก็ตั้งเป็นเบอร์เดียวมานะครับ มาอยู่ที่ 74 นะครับนะฮะที่ขีดที่ 11 นาฬิกานะครับ จากนั้นเราเตรียมเข็ม ตัวนี้ครับที่เป็นเข็มตัว L นะครับ เปิดประตู นะครับ จากนั้นเราก็เสียบเข็ม นะครับ เอาให้ แนวนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ 12 นาฬิกา นะครับ จากนั้นเราบิดมาที่ 9 นาฬิกานะครับ จะดังตัก นะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มตั้งรหัสที่เราต้องการได้ อย่างตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็นเบอร์ เราต้องมาเซตที่ตำแหน่ง 11 นาฬิกาเหมือนกันนะครับมาตั้งที่ตรงนี้ ตอนนี้ผมจะตั้งเป็นเบอร์ที่ 50 ก่อนอื่นเลยนะครับ เราล้างฟรีทิ้งก่อนเลยฟรี นะครับ หมุนฟรีก่อน แล้วเราก็มาตั้งศูนย์ก่อนแล้วกันที่ขีด 11 นาฬิกา นะครับ ตัวนี้ จากนั้นเราเริ่มหมุนเลยครับ เบอร์ที่ 54 รอบครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ 1 2 3นะครับรอบที่4ต้องหยุดพอดีที่ 50 นะครับ ครับ อย่างนี้ สมมุติว่ามีการเลย สมมุติว่าเราเลย เราจะย้อนกลับมานี้ไม่ได้ เราฟรีทิ้งหมดเลยครับ แล้วเราเริ่มใหม่ ทุกอย่างขั้นตอนถ้ามีปัญหาอะไรเราฟรีทิ้ง แล้วเราก็มาเริ่มที่ศูนย์ใหม่ นะฮะที่ 11 นาฬิกาใหม่ จากนั้นเราเริ่มนะครับตอนนี้ช้าๆนะครับ 54 รอบครับ 1 2 3รอบที่4หยุดพอดีที่50เท่านั้นแหละครับ ตอนนี้ไปเลยนะครับจากนั้นเราก็เปิดประตู นะครับเข็มนะฮะแนว9นาฬิกาเราก็บิดกลับมาที่แนว12นาฬิกาแนวเดิม นะครับแล้วก็ดึงเข็มออก อันนี้ก็ขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสก็เรียบร้อยแล้วเราก็ลองมาเช็ครหัสที่เราตั้งว่าถูกต้องหรือเปล่า นะฮะเราตีทิ้งเลยตอนนี้เวลาจะเปิดนะฮะตอนนี้เราต้องใช้ที่ขีดที่12นาฬิกาแล้วนะฮะ ตั้งขีดตรงกลางที่0ก่อนนะฮะตอนนี้เราต้องมาเปิดที่ขีดนี้นะครับ เริ่มเลยครับ54รอบ1 2 3 4นะครับจากนั้นเราหมุนกลับมา ขวาจนสุดนะครับถ้าตัวนี้ถ้าถูกต้องมันจะมาติดล็อกอยู่ที่เบอร์96นะครับลองอย่างน้อย2ครั้งนะครับถึงทำการปิดตู้จริงได้ นะครับโอเคเริ่มเลยครับอันนี้ผมจะลองหมุนเร็วๆให้เลยนะฮะ หมุนไปเลยครับ พอครบ4รอบแล้วครับก็มาหยุดที่50นะครับจากนั้นก็กลับมาขวาสุดถ้าถูกต้องติดล็อกอยู่ที่96นะครับจากนั้นเราก็ ทำการปิดตู้จริงได้เลยนะครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะฮะ Leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 788 5858 ครับหรือทาง LINE ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอบคุณมากครับ